เวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย น้ำในหูไม่เท่ากัน ปวดตึงที่คอบ่าไหล่ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ฟังคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
วิงเวียนศีรษะใจสั่นนอนไม่หลับบ้านหมุน
อืมคุณป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดันกับไขมัน
ทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เม็ดที่สามหรือที่สี่นะ
อาการคือที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมดเลย
หายหมดเลยแค่สามสี่เม็ดเอง
ความดันก็ลงไขมันก็ลงค่ะ
คืออันนี้คุณป้าไปตรวจ
ค่ะเกล็ดเลือดก็ดี
คุณป้าบอกว่าได้ให้คุณลุงทานด้วยใช่ไหมคะ
ทานด้วยกันเขาก็เป็นบ้านหมุนแบบ
บ้านหมุนเวียนหัวเหมือนกัน
วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
ฮะและชาตอนเนี้ยหนึ่งกล่องละ
หนึ่งกอง
ของหนึ่ง
นะ
อ๋อ
แผลก็หาย
ก็ได้ผล
จุดๆดำๆอะไรเงี้ยเกล็ด
คือ
เลือดไม่อ๋อเกล็ดคือเลือดไม่ดี
เลือดอะไรเงี้ย
พอทาน เค โอ ไปกล่องนึง
อ่า
อาการที่เวียนหัวบ้านหมุน
อ่า
นะแล้วก็
ที่กินก็ไม่
ตะคริวกินก็ไม่มีแล้ว
แต่ตอนนี้ก็แนะนำให้พี่สาวกับน้องสาวทานก็อันนั้นก็เป็นโรคหัวใจ
ริมริมเลือดอุดตันหรือเปล่าคะ
ให้เขา ค่ะให้เขาลองทานตอนนี้พอเขาเห็นเขาทานแล้วหน้าเขาจะรู้สึกว่ามีสีเลือดพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแบบเราเนี่ยถ้าเห็นเราเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
<laughs> ก็ลองทานดูแล้วกันถ้าไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ ถ้าคุณป้าไม่ได้ทาน เค โอ ค่ะ ตอนนี้คุณป้าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าอาการ
ทำงาน อ๋อเพราะว่าปกติคุณป้าก็ทำงานเนาะตัดผมด้วยทำกับข้าวขาย
แต่ตอนนี้ไม่มีไม่ไม่เป็นปัญหาเลยตอนนี้ทำงานได้ปกติแต่ของเขาดีจริงๆค่ะเยี่ยมไม่ได้มาช่วยโฆษณานะแต่ว่า
ใช่ นะคะ
ทานได้ตัวเอง
อ่า
ประสบการณ์กับตัวเอง